สวัสดีครับวันนี้ครัวแม่ออพ่อเปียกเอามาเจอพี่แกทำ สวนเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ที่ตลาดน้ำไทรน้อยเราเนี่ย ดูสวนแกนะนี่ดู มะเขือเนี่ยแกกำลังเก็บมะเขืออยู่ พี่เชษฐ์
ครับผม
เป็นไง มีความสุขเนาะ
ใช่
ทำอย่างเงี้ย เนี่ยดูแกเก็บมะเขือนะ
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
เนี่ยของกินนี่มีทุกอย่างเลยนะพื้นที่เล็กๆไม่ถึงห้าสิบตารางวาด้วยนะแกปลูกเนี่ย แกสามารถเก็บขายเก็บรายได้ในตลาดน้ำไทรน้อยเนี่ยขายได้ทุกวัน เอ้ยไม่ใช่ทุกวันเด่นเนาะเสาร์อาทิตย์ พี่เชษฐ์ปลูกอะไรบ้างเนี่ยหันหน้าหน่อย
อ๋อ มี อะไรอ่ะ ไอ้พวก ถั่วพูมะเขือพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูจินดา
ก็ของกินทุกอย่างอะเนาะ
ใช่ ของใช้ภายในครอบครัวภายในครัวเรือนง่าย
ครับผมโอ้เดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะว่าพี่เชษฐ์แกปลูกอะไรไปมั่ง นี่สวนมะเขือแกสวยมาก นี่คือ
ๆยาไปฉีดยาฆ่าแมลง
นี่คือพริกจินดา วันนี้พริกขี้หนูนะพี่เชษฐ์เนี่ยพริกขี้หนูหรือพริกอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ดูสวน
อ๋อพริกหนูสวนเนาะอืมสวยมากเลยดกมากเลย นี่มะกอ นะ
แต่พอต้องหา
นี่ไงเออพี่เชษฐ์แกตัดมะเขือที่จะขายพรุ่งนี้ ตอนนี้มะเขือแพงนะพี่เชษฐ์นะโลงหลายตังค์นะ
ปลูกไว้กินเองไม่ต้องซื้อเขาไง
ครับ อยากกินแล้วเราก็มีหมดเนาะ พี่เชษฐ์นี่ผักอะไรเนี่ยผัก
อันนี้ผักหอมผักกาดหอม
เออผักกาดหอมนี่พี่เชษฐ์แกมาขายหลายอาทิตย์นะผักกาดหอมเนี่ย
ใช่
ปลอดสารพิษ
สารพิษไม่ใช้สารเคมี
ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรเลย ใครมาเที่ยวร้านน้ำไทรน้อยมาซื้อได้นะร้านพี่เชษฐ์ปลาเผา เออแกจะมีผักมีอะไรขาย โอ้ต้นพริกต้นนี้ก็สวยมากเลย แกมีนะ ต้นกล้วย โอ้แต่มะเขือแกสวยมากเลยนะ แกจะตักน้ำตรงคลองนี่แหละครับตรงที่ว่าแกทำท้องร่องไว้เล็กๆแค่นี้ เพราะ น้ำตรงท้องร่องน่ะมันมีมมไม้ร่วงลงไปมันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรชั้นดี
มีหมักในตัว
นี่นี่ดูถั่วพูแก
ลงให้
โอ้โหลูกใหญ่มากยาวมาก โอ้โหลูกใหญ่มากเลย นี่เป็นไงนี่ค้างถั่วพู ถั่วพูพันล้าน เห็นไหมถั่วพูเนี่ยพันล้านขึ้นไปนะ ผักโหระพา นี่แกตัดขายตัดขายแทบไม่ทันนั้นเนี่ย เพราะว่าดูสิ นี่เริ่มจะแก่แล้ว สวยมาก ขนาดพื้นที่เล็กๆเนี่ย แกสามารถปลูกขายได้อะไรได้ สุดยอดเลยอ่ะ ผักแต่อย่างนี้สวยมาก ปลอดสารพิษ โดยไม่ใช้สารเคมีไม่อะไรเลย นี่ดูผักคะน้า นี่น่าจะเป็นกวางตุ้ง นี่เราถ่ายแดดร้อนๆอยู่นะ เขาอาจจะหดจะเหี่ยวอยู่ นี่มีผักชี สำหรับแปลงนี้แกเพิ่งจะลง ผักกาดหอม สวยมากเลย ดูแกทำ นี่ผักกวางตุ้ง นี่คือน้ำเต้า ลูกน้ำเต้าดูน้ำเต้าแกสวยมากเลย แกไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้เลยเลยนะ แกแค่ตักน้ำที่ว่า ในคลองมาลดอ่ะ ตอนนี้น้ำในคลองก็มีใบไม้ร่วงลงไปมันก็ เห็นไหมดูลูกน้ำเต้าแกลูกใหญ่มาก โอ้โหดูลูกเต้าลูกนี้ใหญ่ โอ้โหลูกใหญ่พี่เชษฐ์ ไอ้ลูกนี้ผมขอนะเนี่ย ปล่อยมันแก่นะ เออ นี่ก็เป็นข่าตะไคร้ โอ้โหแกปลูกได้ดีมาก โอ้โหดูกล้วย ดูลูกกล้วย เอาภาพมันสั่นนิดนึงนะครับ นะดูลูกกล้วยแกใหญ่มาก สวยมาก เป่งแล้วเนี่ย โอ้โหน่าจะตัดขายได้แล้วเนี่ย
กล้วยไข่ราดดี
วันนี้กล้วยไข่ราชบุรีใช่ไหมครับ โอ้โหลูกสวยมาก พี่พี่เชษฐ์น่าจะตัดขายได้แล้วนะเนี่ย
ฝาจุกมันไม่หมดเลย
เหรอ จุกตรงไหนตรงที่ว่าเป็น หลุดออกมาจากเออท้ายสุดเขานี่เหรอ ดูมะกอ ออกลูก มะกอแกดกมากเลยดู สุดยอดอ่ะสวนพอเพียงของพี่เชษฐ์แก ใครอยากเห็นมาเที่ยวมาดูได้นะครับที่ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่ ดูพริกแก สุดยอดมากๆ อ่ะดูพริก ดูเม็ดพริก ไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ สารเคมีแต่ต้นไม้ทุกต้นไม่ว่าพืชผักแกสวยหมดเลย ดูมะกอ นี่ก็ต้นกล้วยอีกต้นหนึ่ง โอ้โหดูลูกเขาเป่งมาก นี่น่า กล้วยเล็บนิ้วนางดูเด็กขนาดกล้วยเล็บนิ้วนางแกยังลูกใหญ่เลยอะ ลูกเจ็ดแปดบาท พื้นที่เล็กๆแต่แกสามารถที่จะ ปลูก แล้วทำขายได้ แล้วขายได้ทุกเสาร์อาทิตย์ที่ ตลาดน้ำไทรน้อยแล้วผักแกปลอดสารพิษ ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่มีสารเคมีทั้งสิ้น นี่แหละครับเนี่ย นะดูแกตักน้ำตรงคลองนี่แหละ เป็นปุ๋ยเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็มาลด โอ้นี่ก็กล้วยอีกหวีหนึ่ง โอ้สวยมาก